สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำในดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมเนาะได้ยินกันไหม วันนี้นะคะจะมาในหัวข้อ เอ่อเจ้าที่ทางนะคะ อยากจะบอกหรือว่าสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่า ทาโร่ออนไลน์ คอม ด้วยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่า ทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะแนะนำกันไปแล้วขอดู oracle ใบแรกของคุณบ้างเกี่ยวกับเจ้าที่นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณประจำเดือนพฤษภาคมนะคะพฤษภนะ เป็นเดือนเกิดของใครบ้างยกมือขึ้น <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวนอกเรื่องกัน ตอนนี้สามทุ่มสิบนาทีแล้วนีน่าก็ต้องรีบอัดคลิปก็ต้องรีบแบบเอาไปเอาลูกนอนละโอเค ไป oracle ใบนี้ของคุณนะคะ สังเกตดูนะ คุณมองเห็นเป็นผู้หญิงปะเห็นเป็นภาพผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่า มี เจ้าหมาน้อยตัวนี้ค่ะ ซื่อสัตย์มาก แล้วก็นอนอยู่ข้างๆตัวคุณเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ the love the loving woman ลักษณะเหมือนกับว่า ผู้หญิงที่คุณรัก หรือคนที่คุณรัก แต่เน้นเป็นเรื่องของเขาว่า ผู้หญิงที่คุณรัก อะไรประมาณเนี้ย เออ อ่ะ เดี๋ยวขอดูซิ ขอดูพลังงานเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะ ว่าท่านเป็นยังไงบ้าง พลังงานเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะ อืม ของชาวราศีพฤษภนะ พฤษภ อืม เฮ้ย ทำไมพลังงานที่บ้านของคุณอ่ะ เขา เจ้าที่ท่านดูเป็นเหมือนแบบ แปลกใจจังเลย มันแหม่งๆอ่ะ คือ เห็นเป็นภาพ สิบไม้เท้า แล้วก็ห้าถ้วย พลังงานที่เนี่ย เจ้าที่ที่เนี่ยคือของของพฤษภอะ ลักษณะเหมือนกับว่าท่านดูมีความเหนื่อย กับการดูแลคนในบ้าน มีความเหนื่อยกับพลังงานบางอย่าง เป็นพลังงานแบบลบ พลังงานไม่ดี ที่มันจะเข้ามาตลอดเวลา อืม อันนี้ภาพที่นีน่าเห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนีน่าขอดูพลังงานตรงนี้ จบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอมาดู เรื่องราวความเป็นไปในบ้านของคุณก่อนนะว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ขอดูสิบใบนะคะ อืม ขอดูสิบใบนะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เอ่อ The High Priestess นะคะ Justice นะคะ The Love The Moon อืม Queen ถือเหรียญ แล้วก็ เอ่อ King ถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ เจ็ดดาบ เอ้ย เดี๋ยวนะ เด็กถือไม้เท้า อ๋อ ว่าแล้วไง The M The Empress The Empress คือที่น่าสังหรณ์ใจเมื่อสักครู่ทำไมถึงได้ถามว่าพลังงานเจ้าที่ที่บ้านท่านดูเหนื่อยกับพลังงานอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าเข้ามาที่เข้ามามันไม่ดี ใช่เป็นจริงๆด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่เขาเอ่อ The Devil ขึ้น เป็นพลังงานที่ติดลบพลังงานลบมากๆนั่นหมายความว่าหนึ่งบ้านของคุณนะคะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ เป็นดวงแบบเขาเรียกว่าเป็นดวงอาถรรพ์เป็นดวงแบบ ดวงแปลกๆอะเป็นดวงที่ เกี่ยวกับเรื่องของลี้ลับ เกี่ยวกับเรื่องของคุณเอ่อไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำ มีคนในบ้านเป็น แล้วก็ท่านคอยช่วย แต่ท่านน่ะบอกว่า พลังบุญของท่านน่ะมีไม่ถึงร้อยมีไม่เต็มร้อย แล้วท่านก็เลยดูเหนื่อย เหนื่อยในบางวันที่แบบว่า เหมือนลักษณะเหมือนแบบช่วยช่วยคุณมากแล้ว แต่ว่า ช่วยไปแล้วพลังงานน่ะมันก็หมดลงไปเรื่อยๆแต่แล้วท่านก็ไม่ได้รับพลังงานเพิ่มเติมเลยอะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นการ เขาเรียกว่าไงอะ คือถ้าถ้าตามพูดที่น่าเห็นน่ะ หนึ่งคนในบ้านน่ะมีนะคะสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่ไม่สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะแต่อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่มีพลังงานที่ไม่ดีอะค่ะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยหรือการแบบโดนของพวกนี้ค่ะ ปะทะเข้ามาแรงจนเกินไปแล้วพลังงานที่ท่านช่วยคุณน่ะ ก็ค่อยๆลดลงเจ้าที่พลังของท่านน่ะลดลงแล้วคุณอาจจะลืมการเติมพลังบุญให้กับท่าน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าท่านช่วยแล้วท่านบอกว่า ถ้ารู้หรือถ้าคุณมีจุดสังเกตว่าคนใกล้ตัวของคุณคนรักของคุณหรือบริวารของคุณน่ะเขาเปลี่ยนแปลงไปเขาดูเป็นคนละคน คือลักษณะเหมือนแบบโดนของ เป็นอารมณ์ง่ายๆนี่น่าพูดถึงคำว่าการโดนของคุณไสยนะ โดนจริงๆคุณสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พระท่านช่วย ช่วยได้แต่ว่าแต่อย่าลืมว่า บ้านก็มีพลังงานของเจ้าที่ถ้าคุณลืมให้พลังงานท่านน่ะ ท่านก็ช่วยคุณไม่ได้นะถ้าคุณลืมยกบุญให้ท่านนะคะประเด็นนี้เลยสำคัญมากๆนะคะแล้วท่านบอกว่าบริวารของคุณคนในบ้านของคุณน่ะดื้อกับคุณมากๆดื้อกับคุณมากๆคนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะดื้อกับคุณมากๆนะคะอันนี้นะแล้วก็ความรักน่ะ ถ้าเป็นลักษณะเป็น คนในบ้านความรักจะรู้สึกว่าค่อนข้างมีปัญหา ไม่ค่อยปรองดองไม่ค่อยสามัคคีกันต่อให้คุณพยายามแค่ไหน ที่จะ ให้คนในบ้านสามัคคีปรองดองกันแค่ไหนมันก็จะยากพอสมควร อืม อ่ะ นีน่าขอถามให้ว่าคุณทำบุญให้กับเจ้าที่หรือส่งบารมีให้กับเจ้าที่ท่านได้รับบ้างหรือเปล่านะคะ อืม ท่านมารับนะคะ ท่านมารับบุญจากคุณนะคะ แต่ท่านบอกว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอ บางทีก็ลืม บางทีก็หายไป อืม อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกมานะคะ แต่ท่านก็ได้รับอยู่นะ เติมเต็มให้มากอีกนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค ท่านต้องการอะไรจากคุณเพิ่มเติมไหม หรืออยากให้คุณช่วยทำอะไรให้หรือเปล่า อืม เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะทุกคนนะ เจ็ดเหรียญเป็นการลักษณะเหมือนแบบการขออะไรบางอย่าง การขออะไรบางอย่าง เติมเต็มอะไรบางอย่าง เช่น อ่ะ สมมติว่าบางท่านนะคะ อาจจะสวดมนต์ไหว้พระรอบดึก อาจจะหันมาสวดรอบเช้าด้วยเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ รอบเช้าเพิ่มเติม แล้วก็ เอ่อ เป็นลักษณะเหมือนการต่อเติมศาล ทำศาลให้ใหม่ อย่างเช่นการล้างปัดกวาดทำความสะอาด แต่บางคนบอกว่าอยู่หอพักค่ะ ไม่ ไม่มีศาล หอพักมักจะมีศาลอยู่แล้ว ศาลที่ เอ่อ เป็นศาล ศาลพระภูมิเจ้าที่หลักๆอยู่แล้ว หรือตามคอนโดจะมีศาลพระภูมิเจ้าที่อยู่แล้ว คุณก็สามารถไปทำความสะอาดให้ท่านได้เหมือนกันนะคะ อืม เพื่อเป็นสิริมงคลให้ท่านช่วยได้เหมือนกันนะ อ่า โอเค มีอะไรเพิ่มเติมอีก อืม อาจจะเป็นแบบว่า เอ่อ อย่างเช่น หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ เดือนละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบมีดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรืองประมาณเจ็ดดอก ขอประมาณเจ็ดดอกเนี่ยค่ะ ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องเป็นพวงก็ได้ค่ะ ขอเจ็ดดอกเนี่ยค่ะ เอาไปไหว้ท่านทุกๆ เอ่อ เรียกว่าไง ทุกหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือชาว เป็นชาวราศีนะ อืม อ่ะ โอเค ถ้าบางคนบอกว่า เฮ้ย อยากจะไปขอพรให้ท่านช่วยในเรื่องของโชคลาภได้เหมือนกันนะ เคล็ดลับก็คือของชาวราศีพฤษภใช่ไหม อ่ะ ทุกวันที่เจ็ด ทุกวันที่เจ็ดของเดือนเนาะ เจ็ดโมงเช้า เงินเหรียญบาทค่ะ เจ็ดเหรียญ ไปถวายท่านบนที่บนศาลที่บ้านคุณอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ และท่านจะให้โชคคุณ อ่า อันนี้นะคะ ท่านบอกแบบนี้นะนะ นีน่าก็พูดตามที่ท่านบอกนะ อ่ะ โอเค มีประมาณนี้เนาะ คือหลักง่ายๆคืออย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระให้สม่ำเสมอเหมือนที่ท่านขอมานะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าพลังงานน่ะท่านช่วยคุณในเรื่องของการขับไล่คุณไสยมนต์ดำน่ะอยู่เป็นประจำ เพราะมันมีของเข้าอยู่ตลอดเวลานะคะ เออ เห็นเป็นภาพประมาณนี้นะ แปลกมากเลย ที่อยากวิน่าขอดูไพ่พระพุทธเจ้าบ้าง ไพ่พระพุทธพระพุทธเจ้านะคะ ใบแรกนะคะ ท่านบอกหรือสื่อสารอะไรบ้างนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณนะคะลองใช้วิธีการและก็การแก้ปัญหาของคุณที่หลากหลายดูในช่วงเวลานี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้คุณนะคะ เอาชนะเครื่องแห่งแห่งปัญหาทุกอย่างได้ด้วยความเข้มแข็งด้วยความใจเย็นของคุณนะคะ คุณน่ะดูเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งแล้วก็เชื่อถือได้ ดูมีคนศรัทธาเชื่อถือคุณเชื่อถือคุณนะคะ อย่าลืมนะว่าคุณเป็นที่รักของใครหลายๆคนนะคะ แล้วท่านบอกว่าให้คุณแยกแยะความดีความชั่วออกจากกันนะคะ ไม่หลงระเริงหรือไม่หลงระลื่นกับบางสิ่งบางอย่าง ความดีความชั่วนะคะ ขอดูไพ่ออราเคิลบ้าง ออราเคิลทั้งสิบใบนะคะ ท่านอยากจะส่งสารอะไรถึงคุณบ้าง อืม ไปเร็วมาเร็ว สามทุ่มครึ่งละ ใบแรกนะคะ ใบนี้นะคะ อุ้ย ยูนิคอร์น believe be light เนาะ Be guest with yourself หรอ Take your food อ่า ใบที่สอง ใบนี้นะคะ ใบที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ภาพที่เห็นน่ะ เป็นพลังงานที่อบอุ่นมากเลย อบอุ่นมากๆเลยพฤษภ อยากจะบอกให้ว่าพฤ เอ่อ แบบอบอุ่นมากๆ เหมือนพ่อกับลูก เหมือนแม่กับลูกเลย อืม เหมือนพ่อรักลูก เหมือนแม่รักลูกประมาณเนี้ย ท่านบอกว่า ไม่เคย ไม่มีอะไรที่ท่านไม่ให้คุณ ท่านให้คุณตลอด ใช่ทุกครั้ง เป็นแบบนั้นทุกครั้ง ให้ตลอด ให้ตลอด ไม่เคยมี ไม่เคยปฏิเสธคุณเลย คุณขออะไร ท่านก็คอยช่วย คอยช่วย แต่พลังบุญของท่านน่ะ มันน้อยเกินไปสำหรับที่จะเข้ามาช่วยคุณ ช่วยเหลือคุณได้ อืม นะคะ เอ่อ คุณน่ะ เป็นเหมือนพลังงานดีๆให้กับท่าน จริงๆอะคุณช่วยท่านได้ด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตา รอบๆตัวคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แม้กระทั่งคุณ แม้กระทั่งตัวของท่านเองค่ะเจ้าที่ ท่านน่ะคอย ระวังภัยให้กับคุณ คือท่านอยู่กับคุณตลอดเวลา คอย คอยอยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะ คอยแบบระวังภัยทุกทิศทุกทางให้คุณ อะไรที่มันไม่ดีท่านจะเป็นสัญญาณเตือนให้คุณทุกครั้งนะคะ แล้วท่านก็เอง ท่านเองก็บอกมาด้วยว่า ท่านไม่เคยปฏิเสธตัวคุณเลย คุณขออะไรท่านก็ช่วย ท่านก็ช่วย ท่านก็ช่วย นะคะ ท่านน่ะ เรียกได้ว่าอุ้มคุณเอาไว้ตลอด ไม่เคยปล่อยมือคุณเลยด้วยซ้ำ นะคะ เฮ้ย ทำไมนีน่าบรรยายภาพไม่ถูกภาพเนี้ย นะคะ เป็นตัวท่านที่ยืนอุ้มคุณเอาไว้อะ อืม นีน่าขอใช้ภาพบรรยายแทนคำพูดแล้วกัน เพราะว่า มันพูดไม่ออกอะ คือเห็นภาพใบนี้แล้วรู้สึกว่ามันพูดไม่ออกว่าแบบ ท่านน่ะเป็นห่วงคุณมาก รักคุณมาก เมตตาคุณมาก ห่วงใยคุณมากๆ แล้วคุณจะรู้หรือเปล่า อืม แต่นีน่ามองภาพว่าคุณน่ะรู้ เพราะว่าคุณน่ะ สวดมนต์ไหว้พระ ยกบุญให้ท่านอยู่ตลอดเวลา แต่ในบางทีอะคุณอาจจะเลอแบบเขาเรียกว่าหลงไปชั่วขณะ ลืมไปชั่วขณะว่าแบบ เออ ลืมอะ อันเนี้ยประมาณเนี้ย ลืมอันนี้อะ ลืมอะไรประมาณเนี้ย แค่คำว่าลืมอย่างเงี้ย มันก็ คิดเสียว่าท่านน่ะเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ท่านบอกแบบนี้นะ คิดเสียว่าท่านมันเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเยี่ยมท่าน อยู่บ้านท่าน แล้วเราลืม ลืมยกมือไหว้ท่าน บอกกล่าวท่าน ท่านจะน้อยใจไหมล่ะ ใช่ไหมคะ ท่านน้อยใจแน่นอน มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น สอง ก็คือถ้าเมื่อที่เรา เออ ลืมนึกถึงท่าน ลืมซื้อของไปฝากท่านแบบเนี้ย ท่านอยู่ที่บ้านลืมซื้อของกินไปฝากผู้หยัก ผู้หลักผู้ใหญ่แบบเนี้ย ท่านก็น้อยใจ แล้วก็เหมือนกันค่ะเจ้าที่ ท่านก็พลังงานท่านก็ลด ลดลง ลดลง อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ในความเป็นจริงอะ ท่านบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ไม่เคยหลงตัวเอง เป็นคนที่แบบเป็นที่รักของคนทั่วๆไป คุณน่ะ เพียงแค่มีบางครั้งที่คุณอาจจะแบบลืมบางโอกาส อา ทำงานหนักมากจนเกินไป ลืมช่วงเวลาบางอย่างแค่นั้นเอง แต่ท่านก็ไม่เคยว่าคุณเลยนะ ไม่เคยกล่าวตำหนิหรือโกรธอะไรคุณเลย ท่านกลับคอยช่วยคุณตลอดเวลา แล้วมันมีมุมที่แบบว่า บางวันที่คุณน่ะ รู้สึกว่าตัวเองเศร้า รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีค่า ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนคุย ไม่มีที่ปรึกษา เห็นคู่ เห็นคนอื่นเขามีความสุขเฮฮาปาร์ตี แต่ทำไมตัวฉันยังดูเศร้า ทั้ง ๆ ที่ฉันก็อยู่ในกลุ่มนั้น แต่ทำไมในกลุ่มนั้นฉันรู้สึกว่าฉันแบบเหมือนไม่มีใครเลย ฉันดูเศร้า อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกมา ท่านบอกว่าท่านก็ยังคง ยังคงแบบ เหมือนไปเป็นเพื่อนคุณน่ะ คืออยากจะพยายามทำให้คุณน่ะรู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านพยายามบอก บอกอะไรหลาย ๆ อย่างนีน่ามาก แต่คือนีน่าเองก็แบบ มันเป็นสายตาของความเหงาที่อยู่ในท่ามกลางที่แบบว่า ต่อให้คุณไปปาร์ตี้ไปเที่ยวกับใคร อยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบสนุกสนานแค่ไหน แต่มันจะมีสายตาบางสายตาของคุณนะคะ ที่รู้สึกว่าแบบมันดูมันดูเหงาจังเลย ทั้งๆที่แบบรอบๆกายก็ดูสนุกสนุกทุกอย่าง แต่ทำไมตัวเราสายตามันดูเหงาอ่ะ มันเหมือนเราขาดใครสักคนหนึ่ง ขาดคนที่เรารู้ใจ ขาดคนที่เราจะคอยปรึกษาอะไรประมาณนี้ ท่านน่ะ เป็นคนที่แบบดึงมือของคุณนะคะออกจากตรงจุดนั้น แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณน่ะ คือกลับมาแบบ ฮึดอีกครั้งหนึ่ง ยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง เดินก้าวต่อไปได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นเพราะท่าน เป็นเพราะเจ้าที่ที่บ้านคุณคอยช่วยคุณอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะแบบจะสื่อยังไงให้อะ แต่ภาพที่นีน่าเห็นอะ มัน ก็เหมือนกวางน้อยเนาะ เหมือนเจ้ากวางน้อย เหมือนแม่กวางน้อยอะไรประมาณเนี้ย ท่านคอยระแวดระวังให้คุณอยู่ ระวังภัยให้คุณอยู่ โอบคุณ โอบอุ้มคุณไว้อยู่อ่ะ อืม อยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณเจ้าที่ที่บ้านของคุณมากๆ นีน่าอยากจะขอบคุณเจ้าที่ที่บ้านของคุณแทนตัวของชาวราศีพฤษภมากๆ เพราะว่าสัมผัสได้ว่า มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนผู้ใหญ่น้อยใจเด็กอะ คือลืมท่านอะไรประมาณเนี้ย ลืมยกบุญให้ท่าน ลืมกรวดน้ำ ลืมแผ่เมตตาให้ ทั้งที่ก็ทำอยู่นะ แต่ว่ามันมีบางวันที่ลืมอะไรประมาณเนี้ย แต่ท่านเองก็เข้าใจคุณไง เออ นะคะ นี่น่าอยากจะลงแล้วอะ <chuckles> อยากจะลงจากเวทีแล้วตอนนี้ แต่มันเหมือนกับว่าเหมือนท่านยังไม่ยอมให้นีน่าลง มันปิด เหมือนยังปิด เหมือนยังปิดคลิปยังไม่ได้อะ คือ ลักษณะเหมือนกับว่าท่านยังอยากจะบอกหรือสื่ออะไรด้วยอีกอยู่อะ อืม อะไรอะ วันไหนที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเซ็ง รู้สึกแบบดูแบบไม่มีความสุขอะ อารมณ์เดิมเลย เออ มีคนพูดจาไม่ดีกับเรา พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเรา อย่าลืมนะคะว่าเจ้าที่ที่บ้านของคุณน่ะค่ะ คอยโอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ คอยประคับประคองคุณอยู่อะ อืม ถ้าอยากจะพูดแบบเยอะกับคุณมากๆ ตอนนี้ในสมองนีน่ามันตีกันหมดเลย อันนั้นก็อยากพูด นี่ก็อยากพูด แต่คือนีน่าไม่สามารถพูดได้หมดน่ะ คือ ก็ไม่จำกัดเวลาหรอก แต่ว่า <chuckles> แต่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เอาง่ายๆว่า นีน่ารู้สึกเพียงแค่ว่า คุณเองพฤษภคุณก็สัมผัสได้ กับเจ้าที่ที่บ้านของคุณ แล้วจะมีวันที่คุณน่ะ ได้เห็นปาฏิหาริย์ของท่าน มาบอกมากล่าวมาสื่อกับคุณแน่นอน เดี๋ยวท่านจะไป บอกกล่าวคุณนะ พฤษภ ท่านบอกแบบนี้แหละ ใครที่ตั้งจิตดีๆนะคะ บางที คุณอาจจะมีโชคลาภจากท่านก็ได้นะคะ เออ แล้วท่านจะไปให้ปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างกับคุณ อืม นะคะ อันนี้คือสิ่งที่นีน่าบอกว่า โอ๊ย พูดแล้วไปก็ขนลุกอ่ะ ขนลุกอีกแล้วอ่ะ ราศีพฤษภ <laughs> เหมือนราศี เอ่อ เหมือนราศีอะไรอะ ราศีมีนอะ เออ มีนีน่าพูดไปคือแบบลงไม่ได้เหมือนกัน ปิดคลิปไม่ได้ ยาวตั้งยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีก็ยังปิดคลิปไม่ได้ เพราะว่าแบบลักษณะเหมือนแบบ เอ้ย ท่านอยากจะพูดกับพวกคุณเยอะมากเลยอะ นีน่าขอจบแค่นี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆ คือขนตั้งตอนเนี้ย ขนหัวลุกตั้งมากเลย อืม พูดง่ายๆว่าเจ้าที่ที่บ้านคุณแรง แรงมาก ช่วยเยอะมากๆ ขอแค่พลังงานให้กับท่านเยอะๆนะทุกคนนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ นี่น่าสื่อให้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ มันดึกแล้วทุกคน <laughs> ลูกสาวง่วงนอน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ปิดแล้ว ปิดคลิปแล้ว ไม่ไหวแล้ว อืม